สนับสนุนโดย ซิมดี เบอร์ดี มีสุข ให้ความสมบูรณ์เพื่อชีวิตที่ดีของคุณ โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปด
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายท่านรอคอยนะครับ จำได้ไหมเอ่ยเราได้มีกิจกรรมสัปดาห์ที่แล้วคุยกันถึงเรื่องของคำชะโนด นะครับเรื่องของความเป็นมา เรื่องของเกาะคำชะโนดและเรื่องของ องค์พ่อปู่ศรีสุทโธ กิจกรรมแจกฟรีจี้มงคลจากคำชะโนดที่ควรค่าแก่การบูชา สัญญากันไว้ว่าสัปดาห์นี้จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับ ตั้งแต่แล้วนะฮะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอดูหน้าจอเลยนะครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมแจกฟรีจี้มงคลจากคำชะโนด ผู้โชคดีได้แก่คุณฤดีวันทิทองเอาละฮะคุณระวีวันฤดีวันทิพทอง นะครับตอนนี้เราประกาศหน้าจอช่องไทยๆเรียบร้อยแล้วและเราได้ยังประกาศลงไปที่ Facebook Fanpage ด้วย นะครับคุณฤดีวันครับว่าไงเอ่ย นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับติดต่อรับรางวัลได้นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมจะทำนายดวงท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวัน วันนี้วันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์มาดูที่ดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันเป็นอย่างไรรอฟังกันเลยนะครับรอลุ้นกันเลยการค้าการขายการงานสุขภาพโชคลาภนะครับเริ่มต้นที่คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับคนวันอาทิตย์ได้ไพ่พระ และได้ไพ่เศรษฐีโอ้โหไพ่แบบนี้บอกได้เลยนะครับคุณผู้ชม ค้าขายดีมีกำไร วันอาทิตย์รีบเร่งค้าขายขยันขันแข็ง นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีวันหยุดแล้วนะ โลกสมัยใหม่ ทำงานได้ทุกวัน คนสมัยใหม่นึกจะหยุดวันไหนก็หยุดวันนั้นล่ะครับ สัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์จะได้ไปทำบุญ หลายท่านสนใจในเรื่องของการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและไหว้พระราหูมากเป็นพิเศษคนวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะไปร่วมกันกับคนรักและครอบครัว นะครับลูกเต้า จะได้รับข่าวแดนไกลใครที่ติดต่อต่างประเทศจะได้รับข่าวต่างประเทศ ใครที่ต่อเรื่องการเงินจะได้ข่าวดีเรื่องงานวัตถุดิบสินค้าและการเงินความรัก ทำกิจการร่วมกันในวันหยุดดีมากๆเลย แต่รักของคนโสดจะรู้สึกตื่นเต้นที่พบรักกับคนต่างวัยอ่าถ้าเป็นรักซ้อนยุ่งนะ แต่ถ้าไม่ใช่รักซ้อนถ้าเป็นรักซ้อนยังจับไม่ได้เอางี้ดีกว่าใช้คำว่ายังจับไม่ได้แต่ถ้าไม่ใช่รักซ้อนถ้าเป็นรักใหม่นี่ดีดา นะครับถือว่าดวงชะตาคนวันอาทิตย์ดีโดดเด่นโดยเฉพาะทำบุญแล้วได้เงิน ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์ มีอิทธิพลของไพ่สี่เหรียญและไพ่หนึ่งไม้เท้า งานประจำปกติปกติแปลว่าไม่มีอะไรพิสดารถ้าเบื่อยังเบื่อตามปกติ นะครับถ้าเซ็ง ก็เซ็งตามปกติแต่เวลาไพ่ขึ้นแบบนี้แปลว่างานประจำยังหนาแน่นอยู่ ยังหนาแน่นหมายความว่างานประจำคนวันจันทร์ หนัก รับผิดชอบเหมือนเดิม นะครับ แต่งานพิเศษไพ่หนึ่งไม้เท้าแปลว่างานเพิ่ม ค้าขายดีมีกำไร คนวันจันทร์เร่งโปรโมทสินค้าจะขายได้ได้ออเดอร์ใหม่ เรื่องของความรักสำหรับคนวันจันทร์ ยังปกติหมายความว่า คนที่มีความรักมีคู่ครองอยู่แล้ว นะครับเหตุการณ์ดำเนินไปอย่างปกติจะให้ความสนใจในเรื่องของการเงินและการงานมากกว่าเรื่องรักๆใคร่ๆรักใหม่สำหรับคนโสดจริงๆจะพบคนที่ประทับใจในที่ทำงานแต่ยังไม่มีไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะไม่กล้า เนื่องจากเขามีเจ้าของอยู่แล้ว คนวันจันทร์ถือว่าดีระวังสุขภาพโรคภูมิแพ้คุณต้องออกกำลังกาย จึงจะทำให้ร่างกายเฟิร์มมากกว่านี้สำหรับคนวันจันทร์ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารได้ไพ่สามเหรียญและไพ่ อัศวินถือดาบจะมีคนต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองแวะมาหาเอาเงินมาให้เอาข่าวมาขวามาฝากมีของฝากของขวัญมาขอความช่วยเหลือนะ ไม่รู้มายืมเงินหรือเปล่าเพราะคนวันอังคารช่วงนี้จะมีกระตัง ค้าขายดีมีกำไร ได้เงินพิเศษ ได้ค่าในหน้า สงสัยถ้าบอกข่าวประกาศจะมีคนมายืมตังค์ คนวันอังคารสัปดาห์นี้ถือว่าดีไม่ดีเรื่องเดียวคือ ได้ไพ่อัศวินถือดาบระวังอารมณ์ร้อนนะเจอคนมาหาเรื่องสวนพูดสวนกลับ ใครพูดอะไรผิดหูพูดสวนกลับมีเรื่องเลยไม่ได้ ไม่งั้นจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมรถซ่อมลา ซ่อมรั้วบ้านซ่อมรถ ค่าประตู ค่าหน้าต่างค่าซ่อมแซมต่างๆพวกนี้คนวันอังคารนะครับความรักโดดเด่นมากเป็นพิเศษคนรักเอาอกเอาใจหลังจากที่ทะเลาะกันแล้ว ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธ นะครับการงานดี เงินไม่เด่นแต่งานเข้างานโดยเฉพาะงานที่ต้องรองานที่ต้องรอแปลว่างานที่ทำไปก่อนแล้วได้เงินในภายหลังคนวันพุธจะโดดเด่นไต่ตองคำพูดก่อนพูดกับลูกค้าและก่อนพูดกับคนรัก เพราะว่าผิดหูปั๊บ หันควับด่าเลย เถียงกันเลยคนวันพุธต้องหมั่นที่จะเอาอกเอาใจคู่ครองคนรักจึงจะดีไม่ฉะนั้นอาจจะมีการนอกใจกันได้ง่ายๆข้อเท้าข้อนิ้วข้อเข่าข้อขาจะมีปัญหาสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ นะครับในสัปดาห์นี้ การงานโดดเด่น การเงินมีจุดรั่วเพราะใช้ฟุ่มเฟือยความรักมีโอกาสที่จะมีรักซ้อน ถ้ามีอยู่แล้วยังไม่จบสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะ ขอให้ผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนจึงจะดีขึ้น ต่อไปครับท่านที่เกิดในวันพฤหัส คนวันพฤหัสได้ไพ่ฤาษีและไพ่ ราชินีถือดาบสุขภาพมาเป็นเรื่องหลักคนวันพฤหัสต้องระวัง สอง คนพฤหัสในช่วงนี้ชอบที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวศึกษาหาความรู้อยู่อย่างโดดเดี่ยวมีโอกาสห่างเหินจากคนรักผิดใจกันกับคนรักถึงแม้จะกลับมาดีกันแต่ต้องระมัดระวังจะมีโอกาสผิดใจกันขึ้นได้อีกเพราะเรื่องของคำพูดล้วนๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือคนพฤหัสจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน ระวังจะเกิดอาการน้อยใจแบ่งพรรคแบ่งพวกกันได้รายจ่ายเยอะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นแต่ยังเอาอยู่จัดการได้จำเป็นต้องจ่ายต้องจ่ายออกไปนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับคนวันศุกร์ครับ ได้ไพ่แบบนี้ต้องบอกว่าคนวันศุกร์มีดวงเดินทางครับนะฮะมีดวงเดินทางมีคนมาหาหรือคุณกำลังจะไปหาเขา นะครับ ขอความช่วยเหลือพูดคุยเจรจาติดต่อต่างๆเรื่องงานเรื่องเงินดีสำเร็จแน่นอนได้รับน้ำใจในการช่วยเหลือเด่นสำหรับคนโสดด้วยจะพบคนรักในแวดวงทำงานแต่ถ้าคุณไม่โสด นะครับถือว่าเป็นจังหวะดีที่จะมีคนมีน้ำใจหยิบยื่นเข้ามาคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ขยันการงานอย่าขี้เกียจไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กระตังนะครับแต่ระวังอุปสรรคนะครับเวลาไพ่ขึ้นเป็นสองถ้วยแล้วก็เป็นรูปตัวงูพันกันแบบนี้เป็นเครื่องหมายของสาธารณสุขหรือหรือในเรื่องของสุขภาพคนวันศุกร์มีดวงไปคลินิก ไปหาหมอมีดวงกินยารักษาตัวแต่เป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงนะ คราวนี้เวลาไพ่ขึ้นแบบนี้มันหมายถึงสมุนไพรต้องรักษาตัวด้วยสมุนไพรเพราะคนวันศุกร์มีโอกาสไม่สบาย สามสี่ วัน นะฮะ สุดท้ายคือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ครับในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเครียดครับมีดวงไม่สบายนะครับได้ไพ่ราชาดาบนะฮะ เครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องคดีความเครียดเรื่องสุขภาพตัวเองและคนใกล้ชิด มีดวงไปหาหมอนะคนวันเสาร์นะค่อนข้างเครียดเรื่องการงานด้วยรายจ่ายก็ ไหลออกไหลออกไม่ไหลเข้าเลยเข้านิดเดียวออกเยอะประมาณนั้นนะครับช่องเข้ามันเล็กนิดเดียวแต่ช่องออกนี่รูเบลเลอร์เลยคนวันเสาร์ค่อนข้างซีเรียสนะครับ เวลาไพ่กลับหัวเนี่ยแสดงว่าต้องสำรวจความคิดแล้วที่ผ่านมาความคิดเรามัน อาจจะคิดผิดก็ได้ แนวทางการดำเนินชีวิตแนวทางการทำงานคุณยังไม่สามารถสลัดรูปแบบเก่าๆได้ คุณต้องเปลี่ยนลุคใหม่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆในการทำงานเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการทำงานนะครับสำหรับคนวันเสาร์จึงจะแก้ปัญหาเรื่องการงานและการเงินได้ถ้าดำรงชีวิตหรือใช้ความคิดแบบเดิมๆรับรองว่ายังไม่ดีขึ้นครับสัปดาห์หน้าเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัย เป็นไปได้ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะฮะนอนหัวค่ำตื่นเช้ามืด ขยันทำงานตั้งใจทำงานเขียนตารางเวลาการทำงานให้เป็นระบบระเบียบเขียนรายรับรายจ่ายให้ดีรายจ่ายรายรับการงานการเงินรับรองได้ดีแน่นอนไม่ต้องสะเดาะเคราะห์อะไรมากนะครับวันเสาร์ต้องไหว้ราหูครับมิฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ทุกๆวันถ้าอยากจะไหว้พระราหูไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนก็แต่แล้วแต่ นะครับผมแนะนำแบบนี้ครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือว่าองค์อสุรินทราหูนั้นในทางคัมภีร์อนาคตวงศ์ทางพุทธศาสนาไม่ได้เรียกว่าพระราหูการใช้คำว่าพระราหูนั้นเป็นดาว ทางโหราศาสตร์ทางโหราศาสตร์บอกว่าให้คุณทางร้ายแรงมากกว่าคุณดี แต่ในทางคัมภีร์อนาคตวงศ์ทางพุทธศาสนาระบุไว้เลยว่าเมื่ออสุรินทราหูที่ทรงฤทธิ์ มากกว่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าได้เจอพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงสยบอสุรินทราหู ด้วยการบันดาลฤทธิ์ให้ตัวท่านนั้นใหญ่โตมากกว่าพระราหู พระราหูเกิดการกลัวเกรงกลัวในบุญบารมีของพระพุทธเจ้ายอมศิโรราบและ รับปากว่าจะดูแลทนุบำรุงพระศาสนา นะครับคัมภีร์อนาคตวงศ์ระบุไว้ว่าพระราหูจะตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อจากพระศรีอริยเมตไตรนั่นเป็นอีกกัปหนึ่งแล้วอีกยุคหนึ่งแล้วนะฮะนะครับตอนนี้พระราหูบำเพ็ญเพียรเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตามคัมภีร์ดังนั้นถ้าคุณมีความเชื่อในคัมภีร์ในศาสนาพุทธ โปรด สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศกุศลเข้าไปในกระแสบุญของพระโพธิสัตว์พระอสุรินทราหู คำว่าพระโพธิสัตว์นี้ไม่ทำร้ายใครนะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาราหูไม่ทำร้ายใครขอให้คุณตั้งใจอุทิศสวดมนต์ขอข้าพเจ้าขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้ทำจงสำเร็จแด่องค์พระอสุรินทราหูด้วยเถิดสาธุ ไม่ต้องขออะไรมากท่านจะแผ่บารมีมาคุ้มครองคุณอย่ากลัวอย่าหวาดวิตกขอให้ทำตามนี้ ความเชื่อจะบังเกิดความสำเร็จครับ